สวัสดีครับผมนะครับ วันนี้เดี๋ยวพามา รีวิวนะครับ ตัวนี้เป็น เครื่องบินบังคับวิทยุนะครับ ตัวนี้เป็นแบบสเกลปีกความกว้าง สามสิบห้า เซนนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น SBD Dauntless นะครับ Bomber นะครับ ก็เป็นในลักษณะของเครื่องบิน ทิ้งระเบิดนะครับ เป็น สี่ Channel นะครับ วิทยุเป็น สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์นะครับ เป็น RC Plane นะครับ ก็ตัวนี้จะเป็นวัสดุ อี พี พี Foam นะครับ ระบบควบคุมเป็น สี่ Channel มีระบบไจโรนะครับ ชุดพร้อมบินนะครับ ก็คือเป็น อาร์ ที เอฟ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัว เครื่องบินโมเดลจริงที่เขามีอยู่ในอดีตนะครับ ก็จะเป็นเครื่องบิน แนวสงครามนะครับ ก็เครื่องบินสไตล์สงครามนะครับ สมัยก่อนก็มันจะเป็นเครื่องบินรบสไตล์สองล้อหน้าหนึ่งล้อหลังนะครับ อันนี้ทรงนี้ก็จะเป็นเครื่องบินทิ้งระเบิด ครับ อันนี้ก็จะ สเกลโมเดลของเล่น อันนี้ก็วิทยุ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันนะครับ แล้วก็ test การบินกัน อันนี้จะเป็นอุปกรณ์ภายในกล่อง ครับ ตัวนี้เป็นคู่มือนะครับ ก็จะบอกวิธีการประกอบปีก และตำแหน่งการเสียบสายไฟ และวิธีการชาร์จแบตนะครับ ก็ไม่ต้องไปอ่าน เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังทีเดียว ในถุงนี้จะมี อุปกรณ์ สายชาร์จนะครับ ซึ่งชาร์จกับ ยู เอส บี นะครับ ที่ชาร์จในรถยนต์ power bank หรือที่ชาร์จมือถือนะครับ ใช้ด้วยกันได้นะครับสำหรับ ไปพกพาบินนอกสถานที่นะครับ ตัวนี้ก็จะมีน็อตอยู่สองชุด นะครับ มีน็อตสามตัว นะครับ สำรองหนึ่งตัว นะครับ อีกหนึ่งตัว ใช้ขันปีก นะครับ อีกหนึ่งตัวใช้ขัน ช่องล็อกแบตนะครับ อีกหนึ่งตัวก็สำรองนะครับ เป็นสาม แล้วก็ตัวนี้จะมี ชุดล้อนะครับ ตัวนี้เป็นล้อหลัง แล้วก็ ล้อหน้านะครับ ก็จะเป็นยาง ตัวนี้แบตเตอรี่นะครับ สามจุดเจ็ด โวลต์ สี่ร้อย มิลลิแอมป์ระยะเวลาบิน สิบห้า นาทีนะครับ ทีนี้ก็มาดูตัวราง นะครับ เป็นมอเตอร์ brushless นะครับผม เห็นหรือเปล่าไม่รู้นะ นะครับ ตัวนี้เป็นมอเตอร์ brushless เป็นสี่ channel นะครับ ตัวนี้ control servo สองตัวมี control แผ่นหางแล้วก็ rudder นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น aileron นะครับ control ปีก โอเค ทีนี้ขั้นตอนการประกอบนะครับ สายนี้นะครับ มันจะมีช่องว่างอยู่ช่องหนึ่งนะครับ ใส่ลงไปตรงๆ แล้วก็กด เอามือกด สายมันสั้นหน่อยนึงนะครับ นะครับ แล้วก็กดให้เข้าร่อง อ่า แบบนี้ ส่วนสายนี้จะเป็นสายแบตเตอรี่นะครับ ก็เอาเข้าช่องนี้ นะครับ สายแบตเตอรี่ใส่เข้าไปในช่องนี้นะครับ จากนั้นตัวนี้นะครับ ดันเข้าไป อ่า แล้วก็ตัวนี้จะเป็นล็อกของมัน ตรงนี้จะเป็นช่องแบตนะครับ ก็จะเห็นสายแบตโผล่มา จากนั้นน็อต สามตัวเมื่อกี้เนี่ยนะครับ อ่า หนึ่งตัว หยิบมาหนึ่งตัว มาขนาดเท่ากันหมดนะครับ เอามาขันตรงนี้ ทีนี้ก็ ขันนะครับ ประมาณนี้ โอเค อ่าเราจะได้เครื่องบินในลักษณะนี้นะครับ ปีกสามสิบห้าเซน มอเตอร์ brushless บินเล่นท่า มีปุ่ม หงายท้องโดยอัตโนมัติให้ด้วยนะครับ อ่า แล้วก็ ใบพัด เดี๋ยวผมเอาสายชาร์จเก็บก่อนนะครับ ถุงมันปลิว ใบพัดจะออกแบบมาให้ให้หลุดได้นะครับ ถ้าสมมุติมีการกระแทกหรือชนนะครับ ใบพัดจะหลุด แต่ถ้าดึงมีการแรงดึงตรงๆ จะไม่หลุดนะครับ ถ้ากระแทกด้านใดด้านหนึ่งใบพัดจะหลุดได้ เพราะนั้นเวลาตกสังเกตดีๆด้วยนะครับ บางทีใบพัดมันจะร่วงหาย ตัวนี้ก็จะเป็นรีโมทคอนโทรลนะครับ อันนี้จะเป็นคันเร่ง ตัวนี้จะเป็นเลี้ยวหาง rudder ตัวนี้ก็ up down ตัวนี้ aileron ที่ปีกซ้ายขวา แล้วก็มีใบพัดสำรองให้นะครับ นี่ใบพัดสำรอง ทีนี้ มาใส่ล้อนะครับ ก็ สำหรับคน ไหนนะครับ ที่มีพื้นที่เล่นนะครับเป็น ลานปูนกว้างๆก็เอาใส่ล้อวิ่งได้นะครับ ใส่ล้อวิ่ง <coughs> ใส่ล้อวิ่งขึ้นจากพื้นได้เลย โอเคประกอบแล้วจะเป็นลักษณะนี้นะครับ ทีนี้ วิธีการเล่นนะครับ <coughs> เสียบแบตเตอรี่นะครับ เสียบปุ๊บเครื่องบินมันจะเดินระบบเลยนะ speed control จะดัง อ่า จากนั้นเก็บสายลงไป เก็บสายแล้วก็ ล็อกตัวนี้ เนี่ย ต้องขันน็อตล็อกด้วยนะครับ ก็เอาที่เหลือสองตัวเอามาหนึ่งตัว เอามาขันล็อก มันฝามันจะเปิด อ่า เรียบร้อยทีนี้ ใส่แบตแล้วล็อกฝาเรียบร้อยแล้วนะครับ วางเครื่องบินก่อน จากนั้นมาเปิด รีโมทนะครับเร่งคันเร่งขึ้นลงหนึ่งครั้ง อ่านี่นะครับ ตัวนี้จะ ซ้ายขวาตรงนี้ จะเป็น rudder ดันขึ้นเป็นคันเร่งแล้วก็ตรงนี้จะเป็น aileron ที่ปีกซ้ายขวา up down โอเคตัวนี้เปิด gyro เป็นโหมดที่สองเลยนะครับ เนี่ย จะบินได้ง่าย โอเคนะครับมา เราจะพร้อมบินกันนะครับลมมาทางนี้จะขอทวนลมขึ้นแล้วกันนะครับ โอ้เร็วอยู่นะเนี่ย เฮ้ย <laughs> หลงทิศ มันไวจัด ข้อดีของเครื่องบินลำเล็กนะครับ คือมันไม่พัง มันตกได้แต่มันไม่พังแล้วมันก็ไม่มีร่องรอยอะไรเลยนะมันเบา โอ้โหลมแรง โอ้โห เออ <laughs> ลมมันแรงนะครับ มันแวบ โอเคอ่ะนู่น เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันเสียหายไหม รู้สึกว่าใบพัดน่าจะหลุด ต้องหลุดแน่ๆ ใบพัดหลุดนะครับ นี่แหละ ดีอย่างเสียอย่าง เวลามันกระแทกปุ๊บใบพัดมันจะหลุด แต่ข้อเสียคือมันจะหาไม่เจอ เจอใบพัดแล้วนะฮะ อ่ะ มาใส่ <laughs> มันไม่เหมาะกับการเล่นลมแรงนะ ตัวมันเล็ก มันแวบ ไปใหม่ เป็นการรีวิวแล้วทดสอบไปด้วยนะ ตกหลายทีแล้วนะเนี่ย สองทีละ Dauntless Bomber เลี้ยวโค้งไม่เข้าอีกแล้ว เลี้ยวโค้งไม่เข้า อ่ะ ไปมา มันอาการบินมันก็นิ่งๆนะ แต่ถ้าเจอลมแรงๆเวลาเราเลี้ยวมา ลมปะทะข้างแล้วมันพลิก ก็บินนิ่ง หลายรอบ รอบที่สามรอบที่สี่ เนี่ยเวลาเลี้ยวโค้งมาแล้วลมปะทะข้างแล้วมันพลิก อืมเดี๋ยวลอง step สองดู อืมอันนี้ผิดสวย ถ้าลมนิ่งๆจะบินสวย อ่ะทดสอบไปมันถึงสุดยอดไปเลย เลี้ยวโค้ง เวลาเราโค้งมาแล้วลมปะทะข้างมันจะแวบ ตัวมันเล็ก อันนี้ตกอันนี้ลงจอดนะอันนี้ไม่ได้ตก ลองอีกทีหนึ่ง ราคา สองพันสามร้อยห้าสิบ บินสูงบินไกล เดี๋ยวจะลองรับไหม โอ้รับไม่ได้หรอก ตัวเล็กเกินมองไม่ทันเอาโอเคนะครับ ผมให้ผ่านแล้วกันนะครับก็สำหรับใครที่อยากเล่นนะ ตัวนี้นะครับติดต่อสอบถามที่ ไลน์ดีแล้วก็เบอร์โทรที่ผมลงไว้นะครับผมโอเคครับผม